บีม ศรัณยูเคลื่อนไหวล่าสุดหลังแม่แตงโมถอนฟ้องคดีฆาตกรรมแก๊งเรือสปีดโบ๊ทหลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ไปยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรีเอาผิดทั้ง5คนบนเรือสปีดโบ๊ทในข้อหาฆาตกรรมแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังจนกลายเป็นจุดแตกหักทำให้นางพนิดาศิระยุทธโยธินแม่ของแตงโมไม่พอใจอย่างมากตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ความคืบหน้าล่าสุดเพจ Facebook สรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าวอัปเดตว่านางพนิดาศิระยุทธโยธินแม่ของแตงโมได้ยื่นถอนฟ้องสำนวนคดีที่นายอัจฉริยะยื่นฟ้องผู้ต้องหาบนเรือสปีดโบ๊ทต่อศาลจังหวัดนนทบุรีไปก่อนหน้านี้ในความผิดอาญารวม8มาตราเป็นคดีฆาตกรรมโดยนางพนิดาได้ยื่นถอนคำฟ้องคดีตรงจากศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วและศาลได้ยกเลิกวันนัดไต่สวนคำฟ้องในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้แล้วเช่นกันขณะที่นายอัจฉริยะยอมรับว่าแม่ของแตงโมไปยื่นถอนคำฟ้องคดีฆาตกรรมที่ศาลแล้วจากนี้ไปก็ถือว่าหมดหน้าที่ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมแล้วพร้อมระบุว่าที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วในส่วนของคดีแตงโมจากนี้ไปก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือเหยื่อผู้เสียหายในคดีอาชญากรรมอื่นๆต่อไปล่าสุดทางด้านของบีม ศรัณยูนักแสดงและพิธีกรชื่อดังเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่อยู่ในวันช่วยตามหาสาวแตงโมตั้งแต่วันที่ตกเรือและเป็นผู้ที่ติดตามข่าวสารของแตงโมมาโดยตลอดกับโพสต์ล่าสุดของบีม ศรัณยูได้ออกมาเผยภาพของสหายพลังใบแต่ต้องสะดุดกับภาพสุดท้ายนั่นคือภาพของแม่แตงโมโดยได้ระบุว่าสหายพลังใบแฮชแท็กพลังใบแฮชแท็กสหายพลังใบแฮชแท็กพรรคพลังใบแฮชแท็กอันสุดท้ายแฮชแท็กลั่นให้ใบเป็นแฟชั่นชนเผ่าใบยันใบยันศรัณยูบีมพลังใบแฮชแท็กให้มันเริ่มที่รุ่นเราขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ